เริ่มแล้วค่ะ เริ่มแล้วค่ะท่านผู้ชม ราชกิจจานุเบกษาประกาศให้แท็กซี่มิเตอร์ เก็บค่าขนสัมภาระได้ 20-100 บาทต่อชิ้น สำหรับการเดินทางไปหรือกลับจากสนามบินดอนเมืองหรือสนามบินสุวรรณภูมิ เริ่มมีผลตั้งแต่วันที่ 29 ตุลาคม พ.ศ. 2563 นะคะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้มีสาระดีๆ สำหรับท่านผู้ชมที่ชอบการเดินทางโดยเฉพาะเครื่องบินนะคะ เพื่อไปท่องเที่ยวไปทำงานหรือไปทำภารกิจต่างๆนะคะ ตอนนี้เราต้องเตรียมการให้ดี เพราะว่าราชกิจจานุเบกษาของกระทรวงคมนาคมสามารถให้แท็กซี่เก็บค่าขนสัมภาระเราได้ ไปดูรายละเอียดของราชกิจจานุเบกษาฉบับนี้ได้เลยค่ะ โดยเว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษาเผยแพร่ประกาศกระทรวงคมนาคมเรื่องกำหนดอัตราค่าบริการอื่นกรณีการจ้างโดยมีบริการพิเศษสำหรับรถยนต์รับจ้างบรรทุกผู้โดยสารไม่เกิน 7 คน หรือที่เราเรียกว่าแท็กซี่มิเตอร์ ที่จดทะเบียนในเขตกรุงเทพมหานคร พุทธศักราช 2563 ลงวันที่ 17 พฤศจิกายน ดังนี้ ค่ะ จะขอสรุปเนื้อหาสาระที่สำคัญของราชกิจจานุเบกษาฉบับนี้ ดังต่อไปนี้นะคะ คำว่าสัมภาระ สัมภาระหมายถึงสินค้า สิ่งของ อุปกรณ์ เครื่องมือ เครื่องใช้ ที่บรรจุในกล่องกระเป๋า มัดรวม หรือจะบรรจุหีบห่อนะคะ แต่มิให้รวมถึงรถเข็น อุปกรณ์สำหรับผู้พิการ ผู้สูงอายุ หรือผู้ป่วยเช่นวีลแชร์ หรือว่าไม้เท้านะคะ อัตราการคิดค่าบริการนะคะ หากว่าสัมภาระมีความกว้าง ความยาว หรือความสูง ด้านใดด้านหนึ่ง เกิน 26 นิ้วขึ้นไป จะเรียกเก็บค่าบริการในอัตราชิ้นละไม่เกิน 20 บาท ข้อ 2 หากสัมภาระใดที่มีความกว้าง ความยาว หรือความสูงด้านใดด้านหนึ่ง ต่ำกว่า 26 นิ้ว จะให้เรียกเก็บเฉพาะชิ้นที่ 3 ขึ้นไปเท่านั้น ในอัตราที่ไม่เกิน 20 บาท ซึ่งก็ไม่รวมสัมภาระข้อ 1 นะคะ 3. สัมภาระที่เป็นอุปกรณ์จำพวกกีฬา เช่นถุงกอล์ฟ รถจักรยานยนต์ วินเซิร์ฟ หรือเครื่องดนตรีที่มีขนาดความยาวความสูง ความกว้างมากกว่า 50 นิ้วขึ้นไป จะเรียกเก็บค่าบริการในอัตราชิ้นละไม่เกิน 100 บาท ข้อ 4 หากสัมภาระ เช่นสินค้า สิ่งของอุปกรณ์ที่บรรจุเป็นกล่อง หรือไม่ได้บรรจุเป็นกล่องแต่มีการมัดรวมกันหรือห่อรวมกัน ซึ่งมีขนาดตั้งแต่ 50 นิ้วขึ้นไป ก็ให้เรียกเก็บค่าบริการในอัตราเดียวกับการบรรจุกล่อง ไม่เกินชิ้นละ 100 บาท ค่ะที่สำคัญ ราชกิจจานุเบกษาฉบับนี้จะครอบคลุมเฉพาะการเรียกเก็บค่าบริการในการขนสัมภาระจากสนามบินดอนเมือง สนามบินสุวรรณภูมิ หรือจากที่อื่นไปยังสนามบินดอนเมือง หรือสนามบินสุวรรณภูมิเท่านั้นนะคะที่สำคัญอีกอย่าง ผู้รับจ้างต้องแจ้งอัตราค่าบริการที่เพิ่มเติม อันนี้แก่ผู้โดยสารให้ทราบล่วงหน้าก่อนที่จะทำการรับจ้างหรือให้บริการแก่กันและกันนะคะ สำหรับอุปกรณ์รถวีลแชร์ไม้เท้าของผู้สูงอายุผู้พิการหรือผู้ป่วยอื่นๆห้ามเก็บนะคะ ท่านผู้ขับรถแท็กซี่ทั้งหลาย ค่ะเมื่อเราได้ทราบกฎหมายฉบับนี้แล้วจะทำให้เรามีการเตรียมตัว สำหรับที่จะเดินทางไปท่องเที่ยวหรือไปทำภารกิจต่างๆได้โดยไม่ต้องสิ้นเปลืองโดยใช่เหตุเพราะเราก็จะมีการวางแผนว่าเราจะต้องเอาสัมภาระเราไปขนาดไหน นะคะทั้งสะดวกในการขนหิ้วแล้วก็เพื่อประหยัดงบประมาณส่วนนี้ด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้หวังว่าทุกคนคงจะได้รับความรู้บ้างนะคะ ก็ขอขอบคุณพบกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ